我叫อุ่นใจ
你
你好แปลว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญพรตีตุดธรรม
วัน
Hello teacher. Hello Hello Hello. How are you? I am fine, thank you. I am fine, thank you. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญพรศรีตุดธรรม ชื่อเล่นชื่อว่าอุ่นใจค่ะ อยู่ห้องครัว ห้อง3/3ค่ะ จะมาเล่นเพลงจีนค่ะ รอรับชมได้เลยนะคะ ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญพรศรีตุดธรรม ชื่อเล่นชื่อน้องอุ่นใจค่ะ อยู่ห้องครัวยาอยู่อนุบาล3/3ค่ะ
老师好。
老师好，我叫อุ่นใจ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญพรศรีสุธรรม ชื่อเล่นชื่อน้องอุ่นใจค่ะ จะมาเต้นค่ะ Teacher, my name is ธัญพรศรีสุธรรม Nickname is น้องอุ่นใจ
Watermelon watermelon papaya papaya banana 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 fruit salad fruit salad.
ไอเจ
老师好。
老师好，我叫อุ่นใจ
Water
我的头ติดตามช่องอุ่นใจแฟมิลี่ด้วยนะคะ
จุ๊บจุ๊
จุ๊บจุ๊บ
บ。